เรื่องนี้พระองค์ทรงปรารภพระกาลเถระ ในเมืองสาวัตถีเนี่ยมีหญิงคนหนึ่ง ตั้งอยู่ในฐานะของมารดาเลย ดูแลพระเถระรูปหนึ่ง คำนี้หมายถึงว่าดูแลดีมากเลย เหมือนกับตัวเองเป็นแม่ของพระอะ ดูแลพระแบบนั้นเลย พอนี้พวกชาวบ้านที่อยู่ในบ้านใกล้เรือนเคียงกันเนี่ย ก็ไปฟังธรรมในสำนักของพุทธเจ้า ก็แวะมาที่เรือนของนางบ้างอะนะ ก็มาคุยให้ฟังมา โอ้ พุทธเจ้าอยู่นะ เป็นอัจฉริยะจริงๆเลยนะ อัศจรรย์มากๆ ธรรมเทศนาก็ไพเราะเหลือเกิน มาพูดชมพุทธเจ้า พูดชมธรรมเทศนาของพุทธเจ้าให้หญิงคนนี้ฟัง หญิงคนนี้ฟังคำของพวกคนเหล่านั้นแล้วก็เลยบอกกับพระเถระว่า แม่โยมเนี่ยก็ต้องการจะไปฟังธรรมของพุทธเจ้าบ้าง พระเถระทำไงรู้ไหม พระเถระบอกว่าอย่าไปเลย ไม่ต้องไปหรอก แปลกไหม เอ๊ะ ทำไมพระไม่อยากให้โยมไปฟังธรรมพุทธเจ้า ก็ห้ามอย่างนี้นะ คราวนี้หญิงคนนั้นเนี่ย ก็พยายามรบเร้าขอพระเถระอยากไป อยากไปฟังธรรมพุทธเจ้าสักครั้งหนึ่ง ผู้นี้ก็พูดอีก ผู้นี้ก็พูดอีกอย่างเงี้ย ก็ถูกห้ามอย่างเงี้ยสามครั้ง ไม่ให้ไป มีคำถามขึ้นมาว่า ทำไมพระเถระถึงห้ามหญิงคนนี้ไม่ให้ไป เพราะว่าพระเถระคิดว่า ถ้าเกิดหญิงคนนี้ได้มีโอกาสไปฟังธรรมพุทธเจ้าเนี่ย จะแตกกับเรา ก็คือจะไม่สนใจเราอีกแล้ว ที่มันบ่งบอกได้เหมือนกันนะ ว่าแสดงว่าที่ตัวเองพูดตัวเองสอนผู้หญิงคนเนี้ย สอนถูกตามธรรมวินัยตามคำสอนหรือเปล่า เพราะถ้าเกิดพระที่พูดตามธรรมตามวินัยเนี่ยมันน่าจะกลัวอะไรแบบนี้ใช่ไหม วันหนึ่งนะในเวลาเช้าหญิงคนนั้นเนี่ยพอกินข้าวเช้าเสร็จเข้าสมาทานศีลอุโบสถ ก็ ฝากลูกสาวตัวเองว่า ฝากให้ดูแลอุปถาก พระคุณเจ้าแทนหน่อย วันหนึ่งปกติจะคอยดูแลทุกวัน แล้วตัวเองก็ไปวัดวันนั้น ไม่ขอแล้วไปเลย แม่ลูกสาวของหญิงคนนั้นก็ดูแลพระเถระในเวลาที่พระเถระมานะก็ดูแลอย่างดีนะไม่มีปัญหาอะไรเลย แต่พระเถระเอะใจไงว่า เอ้า แล้วมหาอุบาสิกาไปไหน พอรู้ว่าไปวัดไปฟังธรรม โอ้โห เขาบอกว่า สันตัปปมาโนยนะ เป็นคนที่เดือดร้อน กระวนกระวาย เหมือนกับมีไฟอยู่ในอก รีบไปวัดเลย คิดในใจว่าบัดนี้หญิงคนนั้นแตกกับเราแล้ว ไปวัดนะ ไปเจอหญิงคนนี้กำลังนั่งฟังธรรมพุทธเจ้าอยู่พอดีเลย ก็ไปกราบทูลพุทธเจ้า พูดแทรกมาตอนนั้นเลยว่า ข้าแต่พระผู้เจริญ นั้นหญิงคนนี้เนี่ยนะ เป็นคนโง่ ไม่สามารถจะรู้ธรรมะที่ลึกซึ้งได้หรอก พระองค์เนี่ยไม่จำเป็นต้องกล่าวธรรมที่ละเอียดลึกซึ้งที่เกี่ยวกับขันธ์เป็นต้น ให้หญิงคนนี้ฟังหรอก พูดเรื่องทานเรื่องศีลไปนั่นแหละพอแล้ว พระศาสดาเนี่ย ก็เห็นอัธยาศัยของพระรูปนี้ รู้เลยว่าเป็นคนยังไงนะ ก็เลยตำหนิเลยว่า เธอเนี่ยเป็นคนมีปัญญาทราม อาศัยทิฏฐิที่ชั่วของตน ตำหนิคำสอนของพระพุทธเจ้า ต้องพยายามเพื่อการฆ่าตนเองทีเดียว แล้วก็ตรัสคาถานี้ว่า โยสาสนังอรหตัง อริยานังธัมมชีวินัง ปฏิโกสติทุมเมโท ทิฏฐิงนิสายปาปิกัง ผลานิกัตตกัสเสวะ อตตคัญญายะผลติ บุคคลใด เป็นคนมีปัญญาทราม เป็นคนไม่มีปัญญา อาศัยทิฏฐิชั่วของตน ตำหนิคำสอนของพระอรหันต์ทั้งหลาย บุคคลนั้นย่อมพยายามเพื่อฆ่าตนเอง เหมือนกับ ขุยไผ่ที่ฆ่าต้นไผ่ฉะนั้น ที่บอกว่าอาศัยทิฏฐิชั่ว แล้วก็คัดค้านคำของพระอริยะทั้งหลาย พระอรหันต์ทั้งหลายเนี่ย ก็คือเช่นเมื่อมีคนกล่าวว่าเราจะไปฟังธรรม เราจะถวายทานอะไรเงี้ย ก็จะค้าน โอ้ให้รู้ว่าพวกนี้ถือว่าทำกรรมหนักนะ ถ้ามีคนจะถวายทานจะฟังธรรมแล้วไปค้านเขาอะไม่ให้เขาทำอะ ถือว่าเป็นคนคัดค้านคำสอนพุทธเจ้าเลย คัดค้านคำสอนของพระอรหันต์ทั้งหลายเลย ค้านเพื่ออะไรเขาบอกว่า เพราะกลัวตัวเองจะเสื่อมลาภสักการะ บุคคลนี้ย่อมเกิดมาเพื่อฆ่าตนเองเหมือนกับขุยไผ่ที่ฆ่าต้นไผ่ แล้วก็เปรียบเทียบมีคาถาต่อมานะ พลังเวกัทลิงหันติ พลังเวลุง พลังนลัง สักกาโรกาปริสังหันติ คัพโพอัสสตริงยถา ผลกล้วยฆ่าต้นกล้วย ขุยไผ่ฆ่าต้นไผ่ ขุยอ้อฆ่าต้นอ้อ คันม้าอัสดรเนี่ยฆ่าตัวมันเอง ม้าอัสดรเป็นม้าพิเศษที่ถ้ามันเกิดมาแม่มันจะตาย สักกาโรกาปุริสังหันติ เช่นเดียวกัน ลาภสักการะฆ่าคนถ่อย เหมือนกัน ในเวลาจบเทศนาอุบาสิกาก็ตั้งอยู่ในโสดาปัตติผล เทศนาก็เป็นเทศนามีประโยชน์แก่มหาชน แก่บริษัท เรื่องพระเถระชื่อว่ากาละที่ห้ามโยมไม่ให้ไปฟังธรรม องค์ก็ตรัสคาถาเรื่องบุคคลที่ คัดค้านคำของพระอริยะทั้งหลาย เป็นผู้ทำลายตนเอง เหมือนกับขุยไผ่ที่ฆ่าต้นไผ่ฉะนั้น นะก็จบเทศนาวันนี้ไว้เพียงเท่านี้ ขอความสวัสดีจงมีแก่ญาติโยมทุกคนทุกท่านเทอญ